เอาไหมเธอไม่เอา
ห้าอันร้อยหนึ่งเอาไหม
ก็กินบ่อยแล้วนะ
ไม่บ่อยเหอะเดี๋ยวนี้ไม่กินแล้ว
อ้วนนะ อ้วนนะ
ไม่ก็แล้วแต่แล้วกัน
ชิ้นละยี่สิบห้าบาท โอ้โห บอกว่าลดความอ้วนแต่มันจะเอา
ก็แล้วแต่ จะไปก็ไปอามได้หมด
สี่ชิ้นยี่สิบห้าบาท อืม ก็กินบ่อยแล้วนะ
ไม่บ่อยเหอะเดี๋ยวนี้ไม่กินแล้ว